ก็ต้องเริ่มจากทางเพื่อไทยก่อนเลยนะคะกับนโยบายเรือธงที่เมื่อวานเราซัดกันไปแล้วด้วยก็คือเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายหลักๆสำคัญเลยนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มได้เนี่ยภายในเมษายนปีหน้าก็คือที่บอกจะทำทันทีแต่กว่าจะได้ใช้จริงๆเนี่ยสุดท้ายคนไทยอาจจะต้องรอ แปดถึงเก้า เดือนและเป็นงบประมาณสูงมากที่อาจจะต้องใช้เงินถึง ห้าแสนหกหมื่น กว่าล้านบาทด้วยกันนะคะอ่ะแล้วยังมีอะไรอีกขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เงินเดือนปริญญาตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกชนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ สองหมื่นห้าพัน บาทอันนี้อาจจะเป็นต้นทุนของเอกชนเหมือนกันยิ่งถ้าบอกข้าราชการเงินเดือนสตาร์ท สองหมื่นห้าพัน บาทเอกชนอาจจะต้องขึ้นเงินเดือนให้สูงกว่าเพื่อดึงคนเก่งเอาไว้นี่เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ละค่ะถ้าเศรษฐกิจไทยดีอย่างที่ตั้งเป้าไว้แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายนโยบายที่เราขึ้นให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งหลายๆนโยบายอาจจะไม่ได้เป็นนโยบายเศรษฐกิจโดยตรงแต่ต้องทำให้ดีเพราะทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันนี่คือในส่วนของเพื่อไทยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเองเนี่ยเคยบอกไว้แล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะเอานโยบายจากพรรคร่วมทั้งหมดเนี่ยนะคะมารวมกันแล้วก็จัดทำอีกทีนึงออกมาเป็นนโยบายรัฐบาลก่อนที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภาเพราะฉะนั้นแน่นอนว่านโยบายเศรษฐกิจไม่ได้มีแต่ของเพื่อไทยต้องเอาไปรวมกับพรรคร่วมด้วยงั้นเปิดต่อว่าของพรรคร่วมนโยบายสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างเอามาดูพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่เรื่องของกัญชาของเขามีเงินกู้ฉุกเฉิน ห้าหมื่น บาทนะคะที่สามารถกู้ได้แบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์ไม่ต้องค้ำประกันค่าตอบแทนอสมเดือนละ สองพัน บาทแล้วก็ยังมีฟรีกองทุนประกันชีวิต หกสิบ ปีขึ้นไปเรื่องอสมเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ไปไปมามาดูเหมือนว่ากระทรวงสาธารณสุขอาจจะไม่ได้อยู่กับภูมิใจไทยวันนี้มีข่าวคุณอนุทินเก็บของออกจากกระทรวงแล้วและเจ้าตัวยอมรับกับคุณเท่าพิภพสสก้าวไกลด้วยว่าอาจจะไม่ได้ดูแลกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะแต่ว่าสาธารณสุขน่าจะไปอยู่กับทางเพื่อไทยก็ต้องดูว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณส่วนนี้ได้อย่างไรนี่คือในส่วนของภูมิใจไทยเอาดูอีกสักสองพรรคค่ะคุณผู้ชมที่เขาเน้นในเรื่องของการแก้จนด้วยเหมือนกันนะคะกับเรื่องของบัตรคนจนดูของพลังประชารัฐก่อนโอ้ตอนนั้นมีข่าวนะลุงป้อมเจ็ดร้อยจำได้ไหมบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยสามร้อยบาทแล้วเรื่องที่ฮือฮาคือสวัสดิการผู้สูงอายุที่สูงมากของพลังประชารัฐเนี่ยเริ่มจาก สามพัน สี่พัน ห้าพัน ไล่ตามช่วงอายุ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี และ แปดสิบ ปีนะคะเราลองตีงบประมาณตัวเลขกลมๆอ่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ผู้สูงอายุในบ้านเรา สิบสอง ล้านคนถ้าจ่ายคนละ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะคิดเป็นงบประมาณ ส หมื่นหกพัน ล้านบาทต่อเดือนนะต่อปี สี่แสนล้านแล้วทุกปีมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอยู่แล้วถูกไหมคะรัฐจะหางบประมาณส่วนไหน สี่ห้า แสนล้านเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีอันนี้คือในส่วนของพลังประชารัฐส่วนรวมไทยสร้างชาติเขาก็มีบัตรสวัสดิการ plus เหมือนกันก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนแถม plus ว่ายังมีวงเงินฉุกเฉินให้อีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ไหนจะมีโครงการคนละครึ่งภาคสองอีกหลังภาคแรกใช้เงินไปกว่า สองแสนล้านบาทแล้วกับการกู้เศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วยังมีนโยบายโคเงินล้านโคล้านครอบครัวแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดหรอกค่ะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะอยู่กับพรรคไหนอาจจะอยู่กับพลังประชารัฐที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจดจดจ้องจ้องจับจับตามองกับกระทรวงนี้หรือตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวบอกว่าอาจจะต้องโยกไปให้กับทางภูมิใจไทยด้วยเพราะฉะนั้นโครงการที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็ต้องดูว่าจะไปอยู่กับพรรคการเมืองไหนจะเอานโยบายต่างๆเหล่านี้มาจับรวมกันไว้ได้ไหมทั้งหมดที่เราพูดมานี่แค่ส่วนหนึ่งเองแต่ล้วนแล้วต้องใช้เงินใช้งบมหาศาลทั้งนั้นจะทำได้จริงไหมเนี่ยลองฟังเสียงจากนักวิชาการดูนะคะอย่างอาจารย์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์เนี่ยท่านมองว่านโยบายเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมันทำได้แหละค่ะแต่ว่ามันมีงบประมาณจำกัดและที่สำคัญคือมันต้องไม่กระทบกับเสถียรภาพทางการคลังด้วยฟังเสียงอาจารย์สมชายค่ะ
บางเรื่องทำได้บางเรื่องทำไม่ได้แต่ว่าบางเรื่องต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าจะตอบสนองหรือได้แต่ทุกเรื่องถ้าเรามารวมกันจะตั้งคำถามเลยไอ้ที่ทำทำอะไรเยอะมากเลย มันก็ประมาณเราเนี่ยจำกัด จะทำยังไงถึงจะมาควบคุมเพราะกรณี
อย่าลืมนะตอนนี้เราเป็นรัฐบาลผสมสลายขั้วมาจากแต่ละขั้วที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองและนโยบายเศรษฐกิจที่แตกต่างกันบางพรรคก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกนโยบายของอีกพรรคหนึ่งสุดท้ายสิ่งที่ได้บอกกับประชาชนไว้จะทำได้จริงหรือไม่นะคะนี่เป็นสิ่งที่ต้องจับตาเขาว่าบรรดานโยบายเศรษฐกิจทั้งหลายนั้นสามารถทำได้หรือแค่ขายฝันนี่คือทั้งหมดของซัดทุกความจริงนะคะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.